สวัสดีนักเรียนม สาม ทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ห้านะคะ คลิปนี้เกี่ยวกับปริมาตรของทรงกลมนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องมาทำความรู้จักทรงกลมก่อนนะคะ เรียกว่าสเฟียร์นะคะ ทรงกลมเนี่ยเป็นรูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ ด้านข้างเนี่ยเป็นผิวโค้งเรียบ จุดทุกจุดบนผิวโค้งจะอยู่ห่างจากจุดคงที่หนึ่งเป็นระยะทางเท่ากันนะคะ หมายความว่าจะมีจุดศูนย์กลางค่ะ จุดศูนย์กลางเนี่ยเรียกว่าจุดคงที่จุดหนึ่ง ระยะห่างรอบๆค่ะ ของทรงกลมนะคะ จะมีระยะห่างเท่ากันหมดเลยค่ะนักเรียน ทุกด้าน ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านบน ด้านซ้าย ด้านขวานะคะ ทีนี้เราก็จะทำให้เราสร้างทรงกลมที่เป็นสามมิติออกมาได้นะคะ ทีนี้ส่วนประกอบของทรงกลมนะคะ จะมีจุดนี้นะคะ เรียกว่าจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วก็จะมีรัศมีของทรงกลมนะคะ ก็คือ ระยะห่างที่วัดเส้นที่วัดจากจุดศูนย์กลางไปยังผิวเส้นโค้งอะค่ะ นะคะ ก็จะได้ตรงนี้เป็นรัศมี R นะคะ แล้วตรงนี้คือเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์ของเส้นผ่านศูนย์กลางกับรัศมีก็เหมือนเดิมเลย เส้นผ่านศูนย์กลางจะมีขนาดเป็นสองเท่าของรัศมีนะคะ ต่อไปสูตรปริมาตรของทรงกลมนะคะ volume of sphere นะคะ volume แปลว่าปริมาตรเนาะ ปริมาตรของทรงกลมเนี่ยมีค่าเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามนะคะ ค่าพายก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด แล้วก็ r เนี่ยคือรัศมีของทรงกลมนะคะ r กำลังสามนะคะ นักเรียนก็คือ r คูณกันสามตัว ทีนี้เมื่อนักเรียนจำสูตรได้เนี่ย นักเรียนลองดูตัวอย่างที่หนึ่ง ทรงกลมตันลูกหนึ่งมีรัศมี ยี่สิบเอ็ด นิ้ว รัศมี ยี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ อันนี้คือ r ค่ะ ยี่สิบเอ็ด จะมีปริมาตรเท่าไหร่ โจทย์ถามหาปริมาตรทรงกลมนะคะ เราก็จะได้ปริมาตรทรงกลมเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามค่ะ ถ้าเราต้องการหาปริมาตรทรงกลมฝั่งซ้ายมันก็จะเป็นตัว v นะคะนักเรียนก็จะเป็นตัว v ลงมาเรื่อยๆ แต่จะเขียนก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้นะคะ ก็จะเป็นตัว v ลงมานะคะ ทีนี้นักเรียนก็ต้องแทนค่า ฝั่งขวาก็จะได้ สี่ส่วนสาม พายก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด แล้วก็ r กำลังสามเนี่ยนักเรียนมาดู r นะ r ยี่สิบเอ็ด กำลังสามก็แสดงว่า ยี่สิบเอ็ด คูณ ยี่สิบเอ็ด คูณ ยี่สิบเอ็ด สามตัวเลยค่ะ ทีนี้นักเรียนก็จะต้องตัดทอน เจ็ด ตัดกับ ยี่สิบเอ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด แล้วก็สามตัดสาม เห็นไหมคะ สามตัดสาม เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งไปนะคะ นักเรียนก็จะเหลือแค่ สี่ คูณ ยี่สิบสอง คูณ ยี่สิบเอ็ด คูณ ยี่สิบเอ็ด ได้คำตอบก็คือปริมาตรนี้นะคะ เท่ากับ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยแปด ลูกบาศก์นิ้ว ข้อสอง ถ้าใช้ขันครึ่งวงกลมซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสี่ นิ้ว ตักน้ำสามขันจะได้ปริมาตรเท่าไหร่ นักเรียนตอนนี้เรากำลังจะหาปริมาตรนะคะ แต่ไม่ใช่ปริมาตรของทรงกลมนะคะ เป็นปริมาตรของครึ่งวงกลมนะคะ เหมือนเป็นขันนะคะ ขันครึ่งวงกลมเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นปริมาตรของ เดี๋ยวครูจะสอนนักเรียนพิสูจน์สูตรกันนะคะ ปริมาตรของทรงกลม เท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม ใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนเขาต้องการแค่ครึ่งเดียว ไม่ใช่ต้องการเต็มใบ ต้องการแค่ครึ่งวงกลม ขันครึ่งวงกลมค่ะ แสดงว่าเราก็หารสอง แล้วก็ใช้วิธีการเอาหนึ่งส่วนสองคูณเข้าไป นี่คือการหารสองนะคะนักเรียน เอาครึ่งหนึ่งคูณเข้าไปนะคะ คูณสี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามเข้าไป ทีนี้เราก็จะตัดทอน สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ นักเรียนจะเห็นว่าตัวเลขจะเหลือแค่สองส่วนสาม พาย r กำลังสาม นี่คือปริมาตรครึ่งทรงกลมค่ะ นักเรียนจะจำสูตรใหม่ก็ได้ หรือถ้านักเรียนไม่จำสูตรใหม่นะคะ ปริมาตรครึ่งทรงกลม นักเรียนก็ใช้สูตรปริมาตรทรงกลมแล้วก็หารทั้งหมดด้วยสอง นะคะ จำว่าครึ่งหนึ่งก็คือหารสองไงนะคะ แล้วก็จะได้เป็นสองส่วนสาม พาย r กำลังสามนะคะ ครูแนะนำว่าให้เรียนใช้สองส่วนสาม พาย r กำลังสามนะคะ ตอนนี้เขาบอกอะไรมาบ้าง เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสี่ นักเรียนจะได้รัศมีคือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางค่ะนักเรียน เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสี่ รัศมีก็จะเท่ากับ สิบสี่ส่วนสอง ก็มีค่าเท่ากับ เจ็ด แล้วเขาตักสามขันด้วยนะ แสดงว่าเมื่อปริมาตรหาออกมาได้แล้วเนี่ยต้องคูณสามนะคะ จะได้ปริมาตรเท่าไหร่เนี่ยหาปริมาตร ใช้สูตรปริมาตรของ ครึ่งทรงกลมนะคะ แนะนำว่า คูณสามไปเลยนะคะ สามขันไง ปริมาตรของครึ่งทรงกลม สาม ขัน ก็จะใช้ ตัวนี้ค่ะ ปริมาตรของครึ่งทรงกลม สองส่วนสาม พาย r กำลังสาม แต่ทีนี้มันสามขันนะเรียน นักเรียนก็คูณสามเข้าไป คูณข้างหลังก็ได้ข้างหน้าก็ได้ เดี๋ยวครูจะเขียนข้างหน้าเพราะครูจะตัด เขียนข้างหลังก็ได้ก็ตัดได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวครูเขียนข้างหน้าจะมาได้ใกล้ๆกันนะคะ เนี่ยสามขันก็คือปริมาตรของครึ่งทรงกลมเนี่ยสามเท่าก็คูณสาม ก็สามตัดสาม สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสาม แสดงว่าปริมาตรสามขันก็จะเหลือสูตรแค่พาย r กำลังสอง พาย r กำลังสามนะคะนั่นก็แทนค่าไปสอง พายยี่สิบสองส่วนเจ็ด แล้วก็ r ก็เป็นเจ็ดคูณกันสามตัว เนี่ยค่ะ รัศมี r คือเจ็ด สามตัว ก็จะตัดทอนอีกเจ็ดตัดเจ็ด นักเรียนก็จะเหลือแค่ สองคูณยี่สิบสองคูณเจ็ดคูณเจ็ด ได้ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก หน่วยของปริมาตรก็จะเป็น ลูกบาศก์นิ้ว รอบอนิ้ว เรียบร้อยค่ะ ต่อไปข้อสาม ทรงกลมตันมีปริมาตรสามสิบหกพาย นี่ให้ปริมาตรมาแล้วเรียบร้อย เขียนก็ได้ ปริมาตรทรงกลม เท่ากับสามสิบหกพาย นี่โจทย์บอกมา ลูกบาศก์นิ้วนะคะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางของทรงกลมยาวเท่าไหร่ ทีเนี้ยสูตรของทรงกลมที่เราจะใช้เนี่ยนะคะ สูตร เขาให้ปริมาตรทรงกลมมาไง เราก็จะใช้สูตรปริมาตรทรงกลม ปริมาตรทรงกลมเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม ถ้าเราใช้สูตรปริมาตรทรงกลม แล้วมันไม่เห็นมีความสัมพันธ์กับเส้นผ่าศูนย์กลางเลยนะคะ แต่ว่าสูตรปริมาตรทรงกลมเนี่ยจะทำให้เราหารัศมี r ได้ค่ะ นะคะ เอาปริมาตรทรงกลม สามสิบหก พายเนี่ย มาแทนฝั่งนี้ค่ะ สามสิบหก พาย ปริมาตรฝั่งซ้ายไงคะ สามสิบหก พาย แล้วมีค่าเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม นักเรียนแก้สมการนี้ค่ะ แล้วนักเรียนจะได้ r รัศมีออกมา พอได้รัศมีออกมา นักเรียนก็จะได้เส้นผ่าศูนย์กลางของทรงกลมนะคะ นักเรียนจะต้องพยายามแก้สมการนี้ก่อน ซ้ายกับขวามีพายกับพายเหมือนกันตัดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพายย้ายไปหารพายก็จะตัดอยู่ดีนะคะ ก็เลยตัดเลยซ้ายขวา ต่อไปจะเหลือแค่ สี่ส่วนสาม คูณกับ r กำลังสามอยู่ ก็เลยย้าย สี่ส่วนสาม ไปเลย นะ ฝั่งนี้จะเหลือ สามสิบหก นะคะ ย้าย สี่ส่วนสาม มาเป็น สามส่วนสี่ คูณ r กำลังสาม ต่อไปเป็นการคำนวณนะคะ สี่หนึ่งสี่ สี่เก้า สามสิบหก ก็ได้ เก้าสาม ยี่สิบเจ็ด มีค่าเท่ากับ r กำลังสาม ทีนี้เนี่ยต้องคิดแล้วค่ะว่า ยี่สิบเจ็ด เนี่ยมันคืออะไรกำลังสาม มันคือเลขอะไรคูณกันสามตัว เราก็ต้องมาแยกตัวประกอบของ ยี่สิบเจ็ด โดยใช้จำนวนเฉพาะใช้แม่สาม สามเก้า ยี่สิบเจ็ด สามสามเก้า นักเรียนจะเห็นว่า ยี่สิบเจ็ด เนี่ยมันคือ สามคูณสามคูณสาม หรือคือ สามกำลังสาม นั่นเอง นักเรียนเอามาเปรียบเทียบตรงนี้นะคะ เอา ยี่สิบเจ็ด มาเปลี่ยนนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ สามกำลังสาม มีค่าเท่ากับ r กำลังสาม เห็นไหม แสดงว่า r ก็มีค่าเท่ากับสามสิ เพราะว่า r กำลังสาม มีค่าเท่ากับ สามกำลังสามอ่ะ เราตัดกำลังสามทิ้งอ่ะ r ก็มีค่าเท่ากับสาม ตอบ สาม เท่ากับ r นะคะ ตอบ r คือรัศมีนะคะ นักเรียน แต่สิ่งที่โจทย์ถามมาโจทย์ถามหาเส้นผ่าศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นถ้าเวลานักเรียนตอบนักเรียนต้องตอบ เส้นผ่าน ศูนย์กลาง ยาว จะเป็นสองเท่าของ r รัศมีค่ะ จะเป็นสองเท่าของ r รัศมี r รัศมีสาม สองเท่าก็เป็นสามคูณสองก็เป็นหกค่ะ ตอบหกนิ้วค่ะ ดูหน่วยดีๆนะคะ เพราะเขาให้เป็นลูกบาศก์นิ้วมานะคะ ก็เลยได้เส้นผ่านศูนย์กลางเป็นหกนิ้ว นะคะ นี่คือโจทย์ที่ สอบเข้าเนี่ยชอบออกนะคะ ต่อไปหน้าที่สิบหกนะคะ หน้านี้เนี่ยจะเป็นการหาปริมาตรของทรงกลมหมดเลยนะคะ จะใช้สูตรปริมาตรของทรงกลม เท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสามนะคะ หน้านี้ให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อสี่กัน ทรงกลมเหล็กตันรัศมีสิบเซนติเมตร นำมาหลอมแบ่งเป็นทรงกลมเล็กๆที่มีรัศมีหนึ่งเซนติเมตรจะได้ทั้งหมดกี่ลูก หมายความว่าเอาลูกบอลเหล็ก เอาลูกเหล็กทรงตันใหญ่ๆมาหลอมให้เป็นเล็กๆเล็กๆเล็กๆเอามาหลอมละลายแล้วก็ไปหล่อใหม่ แสดงว่าปริมาตรน่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นปริมาตรเล็กๆเล็กๆเล็กๆอยากถามว่าได้กี่ลูก วิธีคิดตรงนี้นะคะ นักเรียนจะหาจำนวนลูกเหล็กที่เป็นกลมเล็กๆกลมๆเล็กๆแล้วเนี่ย นักเรียนต้องเอาปริมาตรทรงกลมใหญ่หารปริมาตรทรงกลมเล็ก นะคะ เอาปริมาตรอันใหญ่แบ่งไง แบ่งเป็นเล็กๆ ดูซิว่ามันแบ่งได้กี่อัน กันว่าที่มันแบ่งเนี่ยคือการหาร นะคะ เอาปริมาตรอันใหญ่ตั้งหารปริมาตรอันเล็กเลย แต่ปริมาตรอันใหญ่อะคือสี่ส่วนสามพาย r กำลังสาม r ใหญ่เนี่ยคือรัศมีลูกใหญ่นะคะ รัศมีลูกใหญ่เนี่ยสิบ นักเรียนเขียนลงไป r เนี่ยรัศมีลูกใหญ่สิบ r ใหญ่ใช้แทนลูกใหญ่ ต่อไปมาดู r เล็ก ลูกเล็กๆที่เราจะหลอมอะมา r เท่ากับหนึ่งเซน r เล็กเป็นหนึ่ง เราก็จะเอามาแทนค่าตัวนี้ นะคะ สูตรข้างบนเนี่ยเป็นสี่ส่วนสามพาย r ใหญ่กำลังสามหารด้วยปริมาตรของอันเล็ก ปริมาตรของเล็กก็คือสี่ส่วนสามพาย r เล็กกำลังสามเรียนจะเห็นว่าข้างบนก็สี่ส่วนสามข้างล่างก็สี่ส่วนสามตัดตัดค่ะ สี่ส่วนสามกับสี่ส่วนสามเท่ากันตัดตัดพายกับพายเท่ากันตัดตัดนะคะ เหลือแต่ r ใหญ่กำลังสามส่วน r เล็กกำลังสาม นั่นก็แทนค่าเข้าไป r ใหญ่สิบนี่ได้สิบกำลังสามส่วน r เล็กหนึ่งนี่ได้หนึ่งกำลังสาม ก็จะได้เท่ากับสิบคูณสิบคูณสิบ นะคะ เท่ากับ หนึ่งพัน ข้างล่างเนี่ยหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่ง เท่ากับสิบส่วน หนึ่งพันส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน แสดงว่า จะได้จำนวนลูกเหล็กทรงกลมเล็กๆ หนึ่งพัน ลูกค่ะ ตอบ หนึ่งพัน ลูก เนี่ยค่ะ นี่คือวิธีการหาโจทย์ที่แบบประยุกต์นะคะ ครูก็ขอจบคลิปที่ห้าแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ